สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับรายการเจ๊แหม่ม เจ โอ ทู วันนี้เราไปทำอะไรกันคะคุณแม่
ยังนึกไม่ออกโอ้ยไม่ใช่
โอ้นึกไม่ออกไปทนโทษนึกไม่ออก
วันนี้นะคะเราจะมาทำอาชีพที่ตอนเด็กๆเนี่ยเคยคิดว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารตามสั่ง
วันนี้ก็เลยมาดำเนินการลองขายอาหารตามสั่งครึ่งวันเต็ม
ๆดูซิว่าจะรอดไหมจะกินได้ไหมจะอะไรได้ไหมเอ๊ะแต่ว่าร้านอาหารตามสั่งเนี่ย มันต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วเขาส่วนมากสั่งอะไรกัน แล้วมันทำยังไง
หนูจะบอกร้านอาหารตามสั่งก็คือสิ่งที่ควรมีเลยคือกะเพรากะเพรากะเพราและกะเพราค่ะ
ใช่เหรอ
เพราะว่าทำอย่างอื่นไม่เป็นเลย
เอางี้แล้วกันเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงชัดเจนจากผู้มีประสบการณ์ตรงเราจะไปถามคุณแม่ท่านหนึ่งว่าเปิดร้านอาหารตามสั่งต้องเตรียมอะไรบ้างและเมนูอะไรที่ลูกค้าสั่งบ่อยที่สุดและเราจะต้องเรียนสูตรจากแม่
วันนี้คือต้องทำให้เป็นเพราะว่าเราต้องเปิดร้านเองค่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยไปหาแม่ไปหาแม่เร็วๆ
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ผานะคะผู้เปิดร้านอาหารตามสั่งค่ะอยากจะสอบถามคุณแม่ผาว่าเปิดร้านอาหารตามสั่งมานานหรือยังคะคุณแม่
ก็ยี่สิบปีแล้วค่ะ
อุ้ยสิบปี
แม่แล้วในทุกๆวันเนี่ยเมนูที่ลูกค้าสั่งตลอดเลยคือเมนูอะไรคะ
ก็ผัดกะเพราข้าวผัดอะไรเงี้ย
ผัดกะเพราข้าวผัด
เบสิกเลยที่คนสั่งบ่อย
เอาอย่างนี้วันนี้นะเราจะให้คุณแม่นะคะสอนสูตรผัดกะเพราให้เราแล้วเดี๋ยวหลังจากที่แม่สอนแล้วเราจะเปิดร้านครึ่งวัน
มาดูกันว่าจะรอดไม่รอดแต่ตอนนี้เราต้องให้คุณแม่สอนทำก่อนค่ะไปดูกันเลย
แม่สอนหน่อยนะแม่แม่สอนหน่อยนะ
เขาเด็ดแบบเป็นทีละใบหรือทั้งก้านไปเลย แม่บอกว่าถ้าเด็ดเองไม่น่าได้กิน
ข้าว
ข้าวลืมข้าว
ข้าวไปเอาข้าวมาแม่เอาอะไรก่อนตักพริกตักพริกให้แม่ตักพริกให้แม่
ตักพริกอ่ะถือ
จานเดียวนะคะ
มันจะกระเด็นไหมคะแม่
มาเลยใส่เลย
ขอบคุณค่ะ
จะรอดไหมเนี่ย
มาเลยค่ะ
หมูบด
หมูบด
สักก้อนหนึ่ง
ก้อนหนึ่งไปเลยนะคะ
ค่ะ
ไหวไหว
น้ำมันหอยครึ่งช้อน
รสดีน้ำตาลหนึ่ง
หอมห่วยห่วย
โอ้ยไปหมูให้มันสุกก่อนแล้วค่อยใส่ผัดกะเพราใช่ไหม
เท่านี้อ๋อผัดกะเพราใส่ทีหลังจานข้าวค่ะจานข้าว
ได้เยอะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อยากจะบอกว่าน่ากินมาก
กะเพราฝีมือคุณแม่
เอาล่ะงั้นหลังจากนี้เราจะให้แม่ไปพักแล้วเราจะมาเปิดร้านเองครึ่งวันดูซิว่าจะรอดไหม
สั่งข้าวหน่อยครับ
เอาอะไรจ้า
เอากะเพราหมูสับครับกะเพราลูกชิ้นหมูแล้วก็ผัดซีอิ๊วหมูนะครับ
อ่ะมิก
อีหยัง
กะเพราหมูสับ อะไรนะ กะเพราลูกชิ้นหมู ผัดซีอิ๊ว
เฮ็ดเป็นวะน่ะ
ไข่ดาวสองฟอง
เฮ็ดหยังก่อนบัดนี้
เออนั่นสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอก่อนแป๊บนึงนะคะ
ตำพริก นั่งก่อนค่ะลูกค้านั่งก่อน
แกไปทำกะเพราฉันจะทำไข่ดาวเอง
กะเพราเด็ดเด็ดกะเพรานะคะลูกค้ารอ
กะเพราหมู
กะเพรากะเพรานะคะลูกค้ารอสักครู่นะคะ อันนี้ไข่เจียวป่ะคะ พี่คะอันนี้ไข่เจียวป่ะคะไหวไหมคะ
ขอจานหน่อย
จาน จาน จานค่ะ เลิศ
อ่ะทำ โอ้ย
มาค่ะ พริกแล้วก็อะไรนะ อุ้ยลืม
หมูหมู
พริกหมู
หมูหมู
หมู หมูค่ะ
พริกไหม้แล้วจ้ะ
อ้าว เมื่อกี้มันมีน้ำมันไหมนะแม่
เออไม่ไม่ได้ใส่น้ำมัน
อ้าว ใส่ซอสหอยนะคะที่คุณแม่บอก ใส่ซอสหอย อ้าว ใส่น้ำตาล
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ใส่น้ำ
ยกกระทะขึ้น ปรุงเสร็จยัง
ยากเหลือน้ำตาล
เอาวางวางลบลบ เหลืออะไร
น้ำตาล
น้ำตาลเราก็เสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แม่
น้ำมันหอยใส่ยัง
ใส่แล้ว ใส่ที่ใส่เพิ่มนิดนึง กะเพรา
กะเพรากะเพรา
กะเพราจุ่มนึง ไป
พอยังอ่ะ
พอเถอะหนูว่าเราอ่ะพอเถอะ ไป
ไข่ดาวไข่ดาวโปะไข่ดาวโปะ
ไข่ดาว ไข่ดาว
เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์หมูหมู
ผัดซีอิ๊ว เริ่ม เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป่าแปะสิ อืม ว้ามันเป่าแปะแม่เสิร์ฟเสร็จอะไรมาช่วยดูนะ ไข่ ไข่ โอ้ย ฉันทำได้ ฉันทำได้ค่ะ ใส่หมูไหมวะ แม่ผัดซีอิ๊วใส่หมูไหม ใส่ แม่ช่วยด้วย
เอาหมูไปเอาหมูมา ไม่ต้องเยอะ แล้วก็แล้วก็ปรุงเลยใช่ไหม
ปรุงรส ปรุงหนูว่า ใส่ซอสหอยไหมอะ ใส่เนาะใส่แหละ ซอสหอย ผัดซีอิ๊วมันต้องหวานหน่อยหนูหนูมันต้องหวานนิดนึงขอน้ำตาลสามช้อน
แล้วลูกแล้วลูกค้าอยากกินหวานไหม
ใส่ไปก่อน ใส่ไปก่อนเนาะ ผักผักพี่เขาบอกว่าผัก
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
เขาบอกว่าผักก่อน หนูดู YouTube มา ล้อเล่น เส้นก่อน
เอาไม่เยอะไม่เยอะ เดี๋ยวขาดทุนพอ
อุ้ยหน้าตา
เออก็หน้าตาดีอยู่
ไม่หนูจะบอกว่าหน้าตาแปลกๆนะ
ซีอิ๊วซีอิ๊ว
ใส่ซีอิ๊ว หนูกลัวมันเยอะจัง
พอพอ
เออ หวี หวย โอ้ยหนูภูมิใจในตัวแม่ที่สุดแม่เก่งมาก อุ้ยหน้าตา
กระทะหนักนะเว้ยเนี่ย เฮ้ยมันน้อยไปปะ
แม่หนูเป็นหนูหนูขายยี่สิบลูกเดียว
เออลดราคาให้เขาไปเอามันไม่ออก เอาพอพอไป
ขายยี่สิบพอเนาะตอนเนี้ย
ไปไปเสิร์ฟ
ไปเสิร์ฟก่อน
ไปเสิร์ฟ
ปิดร้านไหม เราปิดร้านกันแล้วนะแม่ สำหรับวันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะครึ่งวันสำหรับการทำร้านอาหารตามสั่งเป็นไงบ้างคะแม่
ได้ ขายไปทั้งหมด เจ็ด
เจ็ด
จานจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะท่านผู้ชม
เราคิดว่าตอนแรกมันง่ายมากก็แค่กะเพราเอ้ยข้าวผัดเอ้ยใดๆความจริงไม่ใช่เดี๋ยวบางคนไม่เอากระเทียมเอาพริกหนึ่งเม็ดสองเม็ดโอ้สำหรับใครที่อยากลองทำก็เอาเลยค่ะแต่ว่าสำหรับเจ๊แหม่มและน้องมิกนั้นก็คือ
<laughs> พอค่ะซื้อกินดีกว่าจ้า <laughs> แต่ก็ถือว่า mission วันนี้ก็ complete
Complete สำหรับ อี พี หน้านะคะเราจะพากันไปทำอะไรไปคุยเรื่องอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับช่องเจ๊แหม่ม เจโอทู
เจโอ ที
นะคะ
วันนี้ก็ขอตัวไปเก็บห้องครัวเราก่อนนะ
เละเทะมากค่ะคุณผู้ชม
เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าบ๊ายบาย